สวัสดีค่ะ พี่ชื่อหญิงนะคะ
พี่ชื่อฟ้าใสค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการพระธรรมจรรโลงใจค่ะ เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็จะมาพบเจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ราชินีบนทุกคนค่ะ ฟ้าใสทราบไหมคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เรามีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอยู่ด้วยกันถึงสองวันนั่นเองค่ะ
อ๋อใช่เลยค่ะ ก็จะมีวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือวันอาสาฬหบูชานะคะ คนก็จะเรียกวันนี้ว่าเป็นวันพระสงฆ์ค่ะ เนื่องด้วยพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในทางพระพุทธศาสนาค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ชาวพุทธเราก็จะนิยมเข้าวัดทำบุญตักบาตรค่ะ ส่วนตอนค่ำนะคะ เราก็จะนิยมเวียนเทียนเพื่อรำลึกถึงพระรัตนตรัยนั่นเองค่ะ
ส่วนวันเข้าพรรษานะคะ ก็จะเป็นวันที่พระสงฆ์ได้เริ่มอยู่จำพรรษาตลอดระยะเวลาทั้งหมด สาม เดือนค่ะ แล้วช่วงถึงเวลานั้นนะคะ ชาวพุทธเราก็จะไปถวายเทียนพรรษาแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนค่ะ
ใช่ค่ะ และเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ทางงานศาสนาและวัฒนธรรมของโรงเรียนราชินีบน ได้นิมนต์พระอาจารย์มาบรรยายถึงความสำคัญ และหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนาค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้รับข้อคิดและคติธรรมเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันนั่นก็คือวันอาสาฬหบูชา ซึ่งปีนี้ ตรงกับวันที่ สิบสาม กรกฎาคมขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่งเป็นวันที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่พระพุทธองค์ได้ภิกษุสงฆ์สาวกรูปแรก ไม่ว่าจะเป็นโกณฑัญญะ ได้ดวงธรรมเป็นคนแรกของโลกและที่สำคัญก็คือวันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเข้าใจชัดก็คือ เป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ประกาศพระธรรมจักรคือวงล้อแห่งพระธรรมให้เป็นไปครั้งแรกหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้และก็ได้เสวยวิมุตติสุขตลอดเจ็ดสัปดาห์ณบริเวณรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์คำว่าอาสาฬหะซึ่งแปลว่าการบูชาเดือนแปดนี้ สำคัญอย่างไร ประเด็นที่เราจะต้อง เข้าลึกเข้าถึงเนื้อหาสาระนั่นก็คือ สิ่งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเรียกว่ามัชฌิมปฏิปทาหรือมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ที่ ทำให้ชีวิตเรานั้นดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยสงบสุขเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของบ้านเมืองโดยไม่เอ็นเอียงไป ทางใดทางหนึ่ง นั่นก็คือประการที่หนึ่งการประกอบตน เพลิดเพลิน ยินดีในความสุข ก็คือรูปเสียง กลิ่นรส ซึ่งเราเรียกว่า ความสุขของทางโลก หรือ ทางพุทธศาสนาใช้ศัพท์ว่ากามสุขัลลิกานุโยค ประการที่สอง การไม่สร้างความทรมาน ให้แก่ตน นั่นคือการประกอบตนเอง การใช้ชีวิตตนเอง โดยปราศจาก ความอดทนที่นอกเหนือจากความทรมานตนเอง ก็คือไม่ ให้ตนเองเกิดความลำบาก ไม่ให้เหนื่อยกาย ไม่ให้เหนื่อยใจ ไม่ให้เหนื่อยสมองตนเอง ดำรงอยู่ในทางสายกลางที่เรียกว่า มรรคมีองค์แปด เริ่มตั้งแต่ ความดำริ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูด การงาน การเจรจา หรือแม้กระทั่ง ความพยายามในการดำเนินชีวิต ตลอดถึงการตั้งสติ การทำสมาธิรวมทั้งสิ้นแปดอย่าง ที่เราเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา สรุปความว่า เมื่อ เข้าใจถึงอริยสัจสี่ เราต้องเข้าใจว่าทุกข์ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราควรกำหนดรู้ ประการที่สอง สมุทัยเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราควรละ เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดทุกข์ ประการที่สาม นิโรธ ความดับทุกข์ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราควรจะกระทำให้แจ้งให้ชัด และข้อที่สี่ มัชฌิมาปฏิปทา เป็นสิ่งที่เราจะต้องควร หมั่นขยัน หมั่นเจริญ และก็หมั่นภาวนาทุกวันเพื่อให้ชีวิตเรานั้น เป็นชีวิตที่ มีความสุข นี่คือประเด็นสำคัญของวันอาสาฬหบูชาที่เราจะต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง สำหรับวันเข้าพรรษาปีนี้ก็จะถัดจากวันอาสาฬหบูชามาอีกหนึ่งวัน ก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถือว่าเป็นวันที่พระภิกษุ ที่เป็นนัก จาริกแสวงธรรมและก็เทศนาสั่งสอนธรรม แก่พุทธศาสนิกชนทั่วโลกจะต้อง หยุดพักอยู่กับที่ เพื่ออะไรเพื่อทบทวน ธรรมะที่ตัวเองได้ศึกษาค้นคว้ามา สองเพื่อมีเวลา ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนเพิ่มเติมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และที่สำคัญก็คือเพื่อ ได้รวบรวม เอาหลักธรรมคำสอนต่างๆที่กระจัดกระจายอยู่ณที่นั้นที่นี้ ตรงนั้นตรงนี้ มารวบรวมมาศึกษามาเรียบเรียง เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ เกิดมีวันเข้าพรรษา ปรารภเหตุก็เนื่องว่าภิกษุ สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยได้เดินทางไม่หยุด ไม่พักผ่อน ไปทั่วสารทิศ และช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงฤดูฝน จึงต้องหยุดอยู่กับที่เพื่อไม่ให้เดินไปเหยียบย่ำข้าวกล้าของชาว ชาวไร่ชาวนาชาวสวน ที่จะได้รับความเดือดร้อนในภายหลัง พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติให้เข้าพรรษา จากนั้นสำหรับพระก็เป็นกิจกรรม ที่พระทุกรูปสาวกทุกคนในสมัยพุทธกาล สาวกพระอรหันตุทุกองค์จะต้องอยู่พักจำพรรษาเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนให้แน่นมากยิ่งขึ้น นี่คือจุดประสงค์ทางฝั่งพระ ส่วนฝั่งญาติโยม ฆราวาสนั่นก็เพื่อ ได้ตั้งสัจจะตนเอง ตามพระว่าหนึ่งพรรษาสามเดือน เราจะทำอะไรจะหลีกเว้นอะไร จะตั้งใจปฏิบัติยังไง นี่คือเป็นกุศโลบายลึกๆที่ทรงบัญญัติให้มี วันเข้าพรรษาขึ้นมา ฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ได้น้อมนำ สิ่งดีๆ ระหว่างสามเดือนให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นำหลักธรรมคำสอนในวันอาสาฬหบูชาที่พุทธองค์ได้วางไว้ ได้ตรัสสอนไว้ และก็ตั้งสัจจะอธิษฐานแห่งใจตนเองว่าตลอดพรรษาหรือตลอดสามเดือนนี้ เราจะทำอะไรเป็นกรณีพิเศษ สำหรับตัวเองและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เข้าพรรษาหรืออาสาฬหะอาสาฬหะทุกปีนั้น จะมีประชาชนคนไทยเข้าวัดฟังเทศน์ฟังศีล ฟังเทศน์รับศีลเจริญภาวนาบูชาตถาคตด้วยการบูชาเวียนเทียน นะ และก็เป็น กิจกรรมที่ สืบไว้คงไว้ถึงความ ระลึกนึกถึงของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่พระองค์ ได้ทรงมีแก่ชาวโลกมาตลอดยาวนานขอเจริญพร
ค่ะหลังจากที่เราได้รับชมการบรรยายของพระอาจารย์เสร็จนะคะ หวังว่าเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะคะ จะได้รับข้อคิดเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ งานศาสนาและวัฒนธรรมก็มีกิจกรรมดีๆให้น้องๆเข้าร่วมด้วยค่ะ ก็คือสามารถส่งภาพบรรยากาศในการเข้าร่วมพิธีการสำคัญทางศาสนานะคะ ส่งมาทาง คิว อาร์ Code วันนี้ได้เลยค่ะ เพื่อรับเกียรติบัตรทางงานศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย